พ่อใหญ่ฮิโน่จะเบิ่งเพื่อนเจ้าดูนี่เพิ่นลงสถานะโสดพู้นนะ สงสัยสิได้เลิกกับเมียอีหลีวะมื้อนั้นข้อยเห็นไปน่ะเห็นผิดกันแหมก็เว้าแต่เรื่องความเก่าอยู่ ผัวเมียกันนี่คันเว้าแต่เรื่องความเก่าความเดิมมันก็ผิดกันอยู่เบิดปีล่ะเจ้าว่าบ่
โอ้ยยังสิไปเว้าเฮ็ดหยังแล้วเนาะ มันเป็นเรื่องส่วนตัวของคนแต่ละคน โอ้เรื่องอดีตนี่มันบ่มีผู้ใดลบได้ดอกแต่กูก็ยังลบบ่ได้เนาะ สิเว้าเฮ็ดหยัง
เอ้า เป็นหยังเจ้าคือสิลบบ่ได้ เจ้าสิเก็บไว้เฮ็ดหยังอดีตเจ้าหั้น
เอ้าก็มึงแคปไว้เบิดละเด้ จักรูปหยังตัวรูปหยัง แต่แต่นั้น เป็นจักหน่อยจะว่าเท่าซุมื้อนี่ก็ยังมีเบิดซุรูปบ่โลด มึงหั่นน่ะสำคัญนะมันสิเก็บไว้หาสิแตกหยัง กูก็ลบบ่ได้จักเทื่อแล้วเนาะลบอดีตนั่น